กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอรายชื่อสมาชิกวุฒิสภา จำนวนสิบสี่คนดังนี้ หนึ่ง พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต สอง นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม สาม นายสมชายแสวงการ สี่ นายจตุรงค์เสริมสุข ห้า นายธานีสุโชดายน หก พันตำรวจเอกยุทธกรวงเวียน เจ็ด คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ แปด รองศาสตราจารย์พลเอกไตรโรจน์ครุฑเวโช เก้า พลตำรวจโทสมบัติมิรินทจินดา สิบ พลเอกสกลชื่นตระกูล สิบเอ็ด นางผานิชนิติทันประภาส สิบสอง นายคำนูนสิทธิสมาน สิบสาม ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์และ สิบสี่ นายกล้านรงค์จันทิกขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองได้ครับ ครับถูกต้องนะครับ